วันนี้ก็วันที่2ที่มาเชียงใหม่นะคะ แต่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วอยู่ Mae Hongson อยู่หมู่บ้านรักไทยค่ะ มาจากเมืองคอง เมืองคองอยู่ที่เชียงดาวที่เชียงใหม่ ถ้าจะขับรถมาด้วยตัวเอง ใช้เวลาครึ่งวันนะคะ ก็คิดให้ดีถ้าจะมาเส้นทางจากเมืองคองมาห้วยน้ำดังแล้วก็ทะลุขึ้นมาปายอ่ะ ทางไม่ค่อยดี ถ้าใจไม่ถึงรถไม่พร้อมก็ อย่ายอมขับอ้อมอีกสักชั่วโมงนึง
ต้องย้อนกลับลงไปทางเดิมทางเชียงใหม่แล้วค่อยขึ้นมาทางปายปกติ
แต่ก็ไม่ได้ว่าแย่ถึงขั้นแบบว่าวิกฤต ขับไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าถนนแห้งๆก็โอเค มันเป็นถนนลูกรังแดงอะแต่ว่าอัดแน่น เพราะว่า เหมือนแบบว่าคนเขาก็วิ่งกันจนพื้นมันแน่นแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อทางก็แคบ ซ้ายเป็นผาขวาเป็นเหวอะไรเงี้ย
อืม
สะใจดีเหมือนกัน แต่ต้องแบบเป็นคนแบบว่าขับรถแข็งๆหน่อย ไม่
บางทีมันเลนเดียวด้วยไง
งอแง
สวนกันไม่ได้ด้วย
มันก็ไม่บางทีนะ เกิน 50% ที่เป็นเลนเดียวอะ
อือหือ
แต่รถน้อย
อืม
ถ้าเราวิ่งแบบวันธรรมดาเงี้ยรถน้อยไม่ค่อยมีรถผ่านหรอก ตอนนี้ก็เดินกินบรรยากาศไปก่อน เพราะว่า
รอบอ่างเก็บน้ำของอะไรนะ
รอบอ่างเก็บน้ำแต่น้ำลงไปเยอะมากนะคะ ที่ Baan Rak Thai ตอนนี้น้ำลงเยอะมาก ก็ลงน้ำลงเยอะทุกที่อ่ะ
อืม
เห็นตามแบบแม่น้ำตามเขื่อนอะไรเงี้ยน้ำก็ลงไปเยอะ แห้งเชียว
โฮมสเตย์ก็เยอะนะเนี่ยรอบๆเนี่ยคนก็อยู่มาเรื่อยๆนะ มีร้านค้าหมูกระทะ
มีร้านหมูกระทะ แต่ว่าร้านอาหารร้านอะไรเขาก็ยังเปิดขายกันเหมือนกับปกตินะคะไม่ได้ว่าแบบไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วปิดอะไรเงี้ย
แล้วก็
ก็ดียังอากาศดีอยู่นะคะทางเหนือก็ยังอากาศดีอยู่แต่เสียตรงฝุ่นกับ ควันควันเยอะมาก
เห็นชัดๆเลยอะเผา
คือผ่านขับตามเขาตามอะไรมาเห็นแบบเป็นควันลอยลอยขึ้นมาแบบ เผาเห็นเห็น ความจริงตอนแรกก็อยากจะพักที่มันเป็นตึกแถวอะเพราะว่าข้างหน้ามัน terrace มันกว้างมันดูน่าแล้วมันแบบอยู่
ลงมาง่าย
ข้างหน้าด้วยแต่ว่าเห็นตัวเองเลือกเป็นบ้านเดี่ยวก็บ้านเดี่ยว
ราคาพอกันมั้ง
ราคาถูกกว่า
อ๋อ นี่ก็ไม่แพงหรอก